ลิซ่าโพสต์สตอรี่วันเกิดชี้ชัดๆนะครับ นี่แหละคนที่สำคัญในชีวิตนะครับ ลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ผ่านโพสต์ในสตอรี่อินสตาแกรมนะครับโดยการโพสต์ภาพและคลิป เพื่อนคนสนิทมาอวยพรวันเกิดครบ 23 ปีเต็มนะ ให้ทั้งสองเพื่อนสาวร่วมวงอย่างจีซูและเจนนี่นะครับ รวมทั้งคำอวยพรจากพี่สาวนางเอกคนดังนะครับเดียนาฟรีโปรนะ ในขณะอีกคนหนึ่งนะก็คือโรเซ่ก็โพสต์อวยพรวันเกิดให้ลิซ่าเช่นกันนะครับ ยืนยันได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ลิซ่ารักและให้ความสำคัญนะครับ เรามาดูคำอวยพรของจีซูกันนะครับ จีซูบอกว่าลิซ่าอยากกินอะไรบอกมาเลย จีซูจะเลี้ยงเอง งานนี้เปย์ไม่อั้นเลยนะคะ ก็จากจีซูนั่นเองนะคะ เจนนี่นะครับอวยพรลิซ่าว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเรียกเธอว่าลิซ่าผู้งดงามกว่าดอกไม้วันหนึ่งแล้วกันนะ รูปนี้เนี่ยฉันมีแค่คนเดียวนะทำไมรูปคู่ของเราสวยขนาดนี้ทำไมไม่ยอมอัพลงนะ โอ้น่าเสียดาย ฉันก็เลยอยากจะเอามาอวดบลิงทุกๆคนนะคะ และโรเซ่นะครับก็ไม่แพ้กันนะ เธออัพรูปคู่กับลิซ่านะที่กอดกันกลมเลยนะ แล้วก็มีแคปชั่นดีๆว่าพวกเราอายุ 23 ปีทั้ง 2 คนแล้วเนี่ย ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดี และค่อยๆโตแต่ละปีไปด้วยกันนะ รักนะ ก่อนจบคลิปนะครับบลิงเนี่ยอยากจะอวยพรอะไรให้ลิซ่าในวันเกิดปีนี้นะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดตได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ